อันอนุญาตไผไผบอกหักกันก่อนอายแต่เบื้องต้น
ผู้ใด
อ้าวคือมันอยู่นำกันนี่คือมันมีความสุข
โอ้
มันผูกพันขึ้นกว่าเก่า
หมายถึงว่าขาดกันบ่ได้อืมโดยสมมุติว่าอ้ายเพิ่นอยากให้มาอยู่บ้านก็สิมาบ่มามา
โอ้สาวศิลาออกมา
มาอยู่นำกันตลอดเลย
โดยต้องอยู่พุ่นตลอดเนาะ
ยกของคุณลาเลยเนาะ
ทางอ้ายได้สายสาวศิลาอยากมาอยู่บ้านก็สิให้มาอยู่บ่
อยู่นำกันมีความสุข
ก็บ่ให้มาแล้ว
บ่ให้มา
เอาสีดาก็เคยงอนดุอยู่บ้าน
เคยอยู่
เคยอยู่
โอ้ยเนาะ
โดยสบายดีเด้อเนาะ
สบายดี
ตาทางหนุ่มไทยสาวลาวมามื้อนี้เนาะ
แม่น
เป็นจังไดมาหยังเนาะมื้อนี้นะ
ถ้าเพิ่นมาจำบัตร
อืมจำบัตรสปอร์ต
พาสปอร์ต
เดือนหนึงมาเทื่อหนึงบ่
เดือนหนึงมาทีหนึง
อืม
ง่ายเพิ่นก็จาใหม่นะเนาะ
เอาอ้ายบ่แม่นสองเดือนว่าจะมาถึง
นะ
ได้อยู่อ้ายแต่ว่า
บ่ได้หมายถึงว่าสาวศิลาในเดือนเดียวบ่
เดือนเดียว
อืม
เดือนเดียว
โดยโดย
เพิ่นบ่ได้เฮ็ดวีซ่าเนาะ
อืม
คำบัตรอันใดสะอายบัตรยัง
เดือนเดียวมา
บัตร เอ็ม โอ ยู ว่าบัตรยัง
เอ็ม โอ ยู ได้อยู่เฮาคนบ่ได้เฮ็ดมันเป็นบัตรทำงานแรงงานเขาเจ้า เอ็ม โอ ยู อันนี้เป็นบัตรท่องเที่ยวเขาไปเล่นซื่อๆเดือนเดียวนี่เนาะ
พาน้องไปเที่ยวเนาะ
ได้ต่อได้ต่อทุกเดือนเนาะ
ไปเป็นทุกเดือน
โดย
เคยดอกใกล้อยู่เนาะบ่ได้ไกล
ใกล้อยู่
ต่อโดนในถอนนั่นน่ะมาเยี่ยมกันโดนเอาเดือนละเที่ยกัน
ก็ดีเนาะ
โดยโดยโดย
แต่มาเยี่ยมบ้านดูดุ
สวยงามเนาะเดือนละเทื่อคือว่าแหละกำลังดีเลย
ไปอยู่พุ่นก็เฮ็ดหยังสาวศิลา
ทำงานบ้านนะเพิ่น
ทำงานทั้งสองคนเป็นจังไดพ่ออยู่อยู่บ่
ก็อยู่อยู่
ลูกเต้าเพิ่นก็ฮักแพงอยู่บ่
ก็ดีใจน้ำ
อยู่กันสองเฒ่าบ่คืออยู่แบบไหน
อยู่กับลูกเพิ่นแหละ
อืม
ลูกสาวอ้ายเพิ่นนี่โอ้
พาไปเหนือแรงกับพากันไปซื้อกับเขาว
ถือกันไปหยังเนาะ
อืมถือกันไป
มีครูเลย
ซ่อนรถกันไปบ่
บ่แล้วก็กะขี่รถ
ย่างไป
รถไป
ขี่รถไป
เก๋งเข้าไป
โอ้โดยโดย
สิกินหยังแบบใดก็ปรึกษากับลูกเนาะ
แบบทำงานนี่ไกลกันบ่อายกับบ่อนสาวสีดาทำงาน
เออกับไกล
ไปอยู่
ไกล
ให้ไปส่งเจ้าซะ
อะไร
อันไปเฮ็ดงานนะ
คอยย่างไปคอยเดินไป
หมองหมองเฮ็ดงานมันบ่ไกลนี่
เพราะว่ามัน ก็ใกล้อยู่มันเดินเดิน
แต่ว่าหมอง
เดินก็ได้อยู่
ก็คือบ่ไกล
ของอ้ายมันยังไกลยังขี่รถไป
คอยย่างไป
เฮ็ดงาน
เดินไปเดินมาเนาะ
นี่บ่ไกลหรอก
ใกล้ๆมันก็กิน
ก็ลัก
ประมาณลักหนึง
ลักไฟนี่ไหมลักไฟลักเดียวนี่
โอ้
ไป
สิบเมตรห้าสิบเมตร
ห้าสิบเมตร
ห้าสิบเมตรสามสิบเมตรนี่ไหม
เดินไป
ก็บ่ไกลปานใดหรอกธรรมดาเนาะ
แม่น
ก็เลยเห็นได้จังบ่ได้อันออกกำลังกายนำแน่เนาะ มาทางอ้ายได้สาวไปเฮ็ดงานยังไงหยุดตังพุ่นนะ
ส่งขนม
ส่งขนมอ้ายเป็นคนส่ง
แม่น
สาวศิลาเป็นคนเฮ็ด
บ่กว่าเฮ็ดงานบ้าน
แล้ว แล้วนั่งบ่ไหว
ตะกี้เราเฮ็ดงานขายขนมบ่
เออ พอเรานั่งบ่ไหวเรา มันนั่งมืดมือไหม
ปวดขา
มันคือทำงานบ้านเหมือนกันแล้วก็เลยเปลี่ยนใหม่
เราถนัดงานบ้านเนาะบัดนี้เนาะ
แม่มันก็เป็น
ก็ดีคือกัน
งานนั่งคือว่าอะไรเนาะ
อยู่พุ่นก็มีงานให้ให้เฮ็ดหลายเนาะ
เขาเลือกเด้เลือกแต่สิเฮ็ด
คือว่าอยู่พุ่นคันแม่นเฮาดุนี่บ่บ่บ่ได้เป็นคนว่างงานอ่ะเนาะ
บ่บ่มีเลยสิว่างงานมีแต่คนหางานเฮ็ด
โอ้
มีแต่เขาแก้หาลูกน้องไปเฮ็ด
อืม
โดยโดย
โดยโดย
มีแต่บ่มี
คนจ้างหลายเนาะ
จ้าง
จ้างหลายก็มันงานการหลายเด้พุ่นเนาะ
อืม
มันก็สิเจริญกว่าเฮาคือว่าและพัฒนากว่า
สามร้อย สี่ร้อยพุ่นน่ะ
โอ้วันวันละสามสี่ร้อยเนาะ
อืม
พออยู่พอเฮ็ดพอได้กินได้ใช้เนาะ
เออก็ได้มีแฮงเฮ็ดเนาะ
อืม
แล้วก็เป็นจังไดอันชาวศิดาก็ยังห่างอ้ายขึ้นคือเก่าบ่มีเปลี่ยนแปลง
เรียกว่าฮักเพิ่มขึ้นบ่
เพิ่มขึ้นอีก
เพิ่มขึ้น
โดยโดยโดย
เพิ่มขึ้นเรื่อยๆบ่มีวันจืด
ที่จะได้คือว่าฮู้ว่าเพิ่มขึ้น เจ้าคือจักว่าเพิ่มขึ้นเพิ่มไปไหนเอาลักษณะเพิ่ม
เอาคือมันอยู่น้ำกันนี่คือมันมีความสุข
โอ้
มันผูกพันขึ้นกว่าเก่า
หมายถึงว่าขาดกันบ่ได้อืมโดยสมมุติว่าอ้ายเพิ่นอยากให้มาอยู่บ้านก็สิมาบ่มามา
โอ้ชาวศิลาออกมา
มาอยู่น้ำกันตลอดเลย
โดยโดยต้องอยู่พุ่นตลอดเนาะ
ยกของคุณเราเลยเนาะ
แม่นแล้ว
ทางอ้ายได้สายสาวศิลาอยากมาอยู่บ้านก็สิให้
อยู่น้ำ
มาอยู่บ่
กันมีความสุข
ก็บ่ให้มาแล้ว
บ่ให้มา
ยันเหงาเนาะ
มาเลยหวาน
โดยโดยบ่ให้มาเนาะ
ลักพาสปอร์ตไว้ก็มาบ่ได้
ก็อยู่น้ำกันผัวเมียกันมันมีความสุข
โอ้มีความสุขเนาะ
อืมเหมือนความเราเลยเนาะ
และอ้ายเนาะขอได้แล้วผัดหายมาอยู่บ้านบ่ได้เด้อเนาะ
มันห่าง
เพื่อสิได้บ่ง่ายเด้อว่า
ก็ขออนุญาตเด้ออ้าย
อืม
อ่าอยู่นำกันมานี่ก็หลายเดือนแล้วเนาะก็มีว่าเวลางอนกันอะไรประมาณนี้มีบ่
ก็บ่ใครมีปานใด
บ่ค่อยมีปานใดเนาะ
บ่ใครมีดอกมัน
ก็ต่างคนต่าง
ปานนี้ดอกก็บ่ใครมี
ว่าง่ายๆก็คือทางอ้ายเพิ่นก็แบบว่าเป็นผู้ใหญ่พอต่างคนเป็นผู้ใหญ่ได้เข้าใจกันเด้
อืม
มีเขาเข้าใจกัน
มีแนวเฮาก็ไว้เอาน่ะทำ
สำนั้นนะ
ไว้เอาก็แล้วดอก
มันเป็นหยังคือว่าน้อยใจแท้มาพี่ว่าซั่นเนาะ
โอ้ยเอาก็แล้วไปเนาะ
เอาก็แล้วไป
สาวสาวสีดาก็เคยงอนดุอยู่บ้าน
เคยอยู่
เคยอยู่
โอ้ยเนาะกับ
อ้ายแบบว่าอ้ายก็เฮ็ดเฮ็ดหยังให้งอนคือบ่พอใจชาวศิลา
อืม
อ้ายก็เฮ็ดแนวใดให้ก็เฮ็ดหยังบ่ให้บ่พอใจ
เวลางอนนะชาวศิลาเพิ่นยังให้บ่พอใจ
เที่ยก็ไป ส่งขนมมาคำแน่
เออยันว่าไปหาดินเศษดินซาวเหรอ
ยังประมาณเนาะ
งอนงอนงอนตอนนั้น
งอนแต่นั่นขึ้นห่วงๆกันเนาะว่าง่าย
แล้วแล้ววันนี้วิธีวิธีวิธีอ้ายเพิ่นง้อเด้มาพี่ว่าซั่นสาวธิดาก็ยังงอนดู
เที่ยมันสิมา
คือวิธีง้อเด้
แม่น
ไปส่งมาสิมาบ่ายสามบ่ายสองบ่ายสามนี่นะ
โอ้โดย
คันค่ำลงไปนั่นมันก็เพิ่นก็สินี่จักหน่อย
ๆกังวลเป็นห่วงเนาะ
ห้าโมงขึ้นไปเนาะ
แม่น
โอ้ก็มีอาการ
ก็เลยบอกเพิ่นว่าโทรเบิ่ง อ่าเที่ยส่งหนุ่มมาเบิดร้านจังซี่นะ
อ๋อ
บางเที่ยเฮากับรถเฮาก็เป็นหยังอันนั้นนี่แน่เนาะ
อืม
โดย
โดย
เลย
เดินทางได้อายเนาะแม่นแล้วเนาะ
บางเที่ยอืมเดินทาง
ก็ ถ้าว่าน้องศิลาหึงหวงอ้ายเป็นไงดีใจบ่ความรู้สึกอืม
ดีตัวเนาะดีใจมีคนหวงก็ดีใจ
โอ้
แม่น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 
แสดงว่าเพิ่นฮักแท้จึงห่วงเนาะ
เออเพิ่นฮักเพิ่นฮักเฮาที่เพิ่นจังหวง
แม่น แม่นละแม่นแม่นถึงแล้วเนาะ
แม่นโดย
อันเพิ่นบ่ฮักเพิ่นก็มาสิหวงเนาะคือว่าเนาะเออ
โดย
ไปไสก็ไปนำกันแหละไปไสก็
เออ
โอ้ยังลักษณะน้องศิลาก็คุมหึงหวงอ้ายอยู่บ่ใช่ศิลาหึงอืมเวลาอ้ายไปหันไปนี่เนาะ
ไปนำกัน
เกินเวลาเวลาประมาณเนี้ยก็ก็อ้ายเพิ่นก็มีอยู่บ่เกินเกินเวลามี
มีอยู่ มี
อ๋อ
แต่เพิ่นก็มาอธิบายให้ฟังแล้วก็เข้าใจเนาะ
โอ
อื
้
มแม่นก็บ่ติเนาะเราก็ต้อง
ยพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ
นี่อยู่
อันนี้ก็คือครูฮักแท้เนาะ
ก็มีเข้าใจผิด
แม่น
ก็มีเข้าใจผิดหยังบ้าง
แต่ละมื้อไปประมาณสองสามร้อยโลพุ่นนี่ไป
โอ
โอ้ไปส่ง
แต่ละมื้อ
้ก็ถือว่าไกลเนาะ
ขนมนะ อ่าก็ถือว่าไกลอยู่อ้ายเนาะ
แม่นอยู่บางเทื่อก็มา
สามร้อยโลกว่า
ฝนตกฝนดินเนาะ
อืม
มาค่ำมามืดก็มี
แม่น รถติดเด้เนาะ
แม่นอยู่
แบบนี้ได้
บางเที่ยก็รถติดแน่ลางเที่ยก็
ก็อ้าย
ฝนตกก็ ลงขนมบ่ได้แน่ก็ท่า
แม่นอย่าบอกได้เขาหั่นอาณาล้างรถมันฝนตกอยู่ฝนตกอยู่ว่าซั่นเนาะเออ
อืม สิไปเด้
เปิดเพลงมาให้รถ
มีบ่นิสัยแบบนั้นมีบ่อ้าย
บ่
บ่มีดอก
บ่มีหรอกเนาะเออหาไว้ก็หยอกกันสิดอก
บ่มีเนาะ อืมก็เยอะกัน
บ่มีสาวศิลาจนฮู้เห็นบ่บ่มีแล้ววะ
เพราะว่า
แม่นเพราะเราก็
เพิ่นจนมั่นใจว่าบ่มีเนาะ
แม่นแม่น
เพราะว่าเพิ่นก็แต่เพิ่นจีบกันมาแต่เป็นบ่าวเป็นสาวกันตะกี้เพิ่นก็บ่เคยให้กันอยู่แล้วเนาะ
แม่น
แม่น
เข้าใจกันมาโดยตลอด
แม่นเพราะว่า
ถ้าครูของเพิ่นเนี่ยคือมีแต่อดนะอดทั้งสองฝั่งเนาะเพราะว่ามีเรื่องหยังเรื่องหยังก็เล่าสู่
แม่นอยู่
แล้วก็เลิกงานมาแล้วก็มานึ่งข้าวแล้วก็มาเฮ็ดให้กินท่า
กันฟังเออ บ่เคยที่จะปิดบังกัน
ทำ
มัน
อืม
กับข้าวท่า
ก็ดี
โอ้แม่น
มันก็ดีก็อยู่ผู้เดียว
ซักผ้า ซักผ้าซักแพรเนาะ
แม่น
โดยโดย
ซักผ้าซักแพรไว้ขายเฮาเฮ็ด มาทำก็มาเฮ็ดช่วยกันแล้วว่ากันอยู่
เป็นได้ไหม ดู เป็นได้ได้อ้ายสีมือสาวสิดาก็โอเคใช้ไล่ทุก
อืม
โอเคคือกันกับเฮานี่ล่ะคือกันกับ
อย่างบ่
เออเพื่อนกับเฮาเนาะ
นี่
บ่มีบ่การติว่าเข้มบ่จางบ่
บ่
บ่กล้าติอ้าย
เออ
เออ
ว่ะ
อืม
จังน้อยสิบ่ได้กิน
คันปกติบ่ได้กินแล้วก็รู้เขาก็เขาก็ย่องเอาโลดล่ะเนาะ
โดยโดยโดย
อืม
แต่ว่าแบบ
แม่นความอ้ายเว้า
แม่น
อ้ายอยากกินหยังแบบนี้นะเคยสั่งบ่ว่าเฮ็ดให้ท่านซี่ก็เคยบอกเพิ่นอยู่บ่
ถึกเนาะ
ก็บ่บ่เคยแล้วแต่เอาเงินให้แล้วแต่สิไปซื้อหยังมาเฮ็ดก็กินหยังก็แล้ว
อืม
เอา
แหม
กินแล้ว
เงินให้ก็ไปซื้อกับข้าวมา
โอ
อืม
ได้ซื้อ
มีแต่สาวสิ
้
เออ
ดาคืออยากหยังก็เฮ็ดตามนั้นเนาะ
อยาก
อย่าบอกได้อ้ายอ้ายชัวแกงหน่อไม้แซ่บเฮ็ดให้กินทุกมื้อ
อ้าย
เพราะว่า
เวลาไปขาย
เพราะว่าข้อยมักกินแกงหน่อไม้บ่แฮงเนาะ
เวลาไปส่งขนมไล่เงินมาก็อ้ายก็จงไว้นำตัวเองนำบ่
บ่บ่ใครจงหรอก
บ่ให้จง
จงก็จงในราคาเติมน้ำมันไว้นั่นล่ะ
โอ้ก็คือให้น้องเบิด
อ๋อ
เนื้อให้เบิดเลย
แล้วแต่เพิ่นสิบริหารเนาะ
แม่น
ได้ได้มื้อส่ำใดส่ำใดก็จงไว้ค่าเติมน้ำมัน
แต่ว่าเราก็แพงเราประหยัดดิ
ข้อยบ่ได้ซื้อข้อย
อืม
เราเราเป็นคนประหยัดดิ
บ่มักซื้อ
แบบซื้อของมี
โดยโดย
แต่ลูกแต่ลูกสาว
ประโยชน์
แม่น
เราก็ว่า
ซื้อ
เราประหยัดดีครับ
อ
อืม
ข้อยืบ่ข้อยบ่เคยเปลี่ยนเงิน
ม
โดย
แม่น
บ่ได้
โดย
ความเชื่อเราอยู่
ไปเที่ยวซื้อเสื้อผงเสื้อผ้าแบบนี้ฟุ่มเฟือยบ่ได้มีเนาะ
บ่บ่ได้แต่งตัวแบบนี้เนาะ
แม่น
มีแต่ว่ามีแต่ซื้อแนวกินนำครอบครัวเฮือนซาน
โดยโดย
แบบนี้มีประโยชน์
อืมแม่นๆ
อืมเราบ่ใคร เราก็คือคือแบบว่าอื่นเงินแน่บอกตรงๆได้แต่กี่เนาะเราเลยประหยัดนะ
แม่น แม่นแม่นแม่น
ได้ประหยัดเงินที่สุดเลย
เพราะว่า
แม่น
เราเคยลำบากมาก่อน
อืม
แม่น
อ้าย
ถ้าถ้าประหยัดนี่ ประหยัดต้องตอนหาได้อ้ายเนาะ
แม่นอยู่
ถ้าประหยัดตอนบ่มีก็เสี่ยวยังมาประหยัดวันนี้
ประหยัด
<laughs> ถ้าบ่มีอันประหยัดแล้วเนาะ
เคย
บ่คือลูกสาวลูกสาวแล้วเสือเสือเสือแล้วว่ากินหยังแล้วก็เสือเท่านั้นแหล้วเพราะว่าเขาอันนี้เขาก็ซื้อเนาะ
โดย แม่นถูกแล้ว แต่
อืมประหยัด
ศาสนาประหยัดนี่ถูกแล้ว
ว่าลูก
บัดนี้ขึ้นไปขึ้นเคยขึ้นขึ้นบ่เคยได้เงินบ่ขึ้นไปเห็นเงินแล้วขึ้นก็ปวดเนาะสาวธิดาเนาะคืออยากเก็บอยาก
ถูกต้อง อื ม
โฮมเนาะ
ว่าเราตอนนี้เวลาเราหาเด้
ไล่ทุกมื้อบ่ศาสนาไล่ทุกมื้อบ่
ทุกมื้อทุกมื้อ
โอ
ได้คุมื้อ
คุมื้อนั่นแหละ
้โดยโดยโดย
อืม เงินของเจ้าก็ได้คุมื้อคือกัน
แม่น
เป็นทั้งสองคนได้คุมื้อ
ดีใจนำเพิ่นหลายพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ
แต่ว่าเงินเดือนคนน่ะวันสองร้อย
โอ้เป็นวัน
อื
วัน
เนาะ
ม
สองร้อย
อืม
เราก็บ่ได้แพงปานใดแต่ว่าหากดีกว่าอยู่ซื่อๆเนาะก็ยังช่วยภาระกันทั้งง่ายขึ้นนำเนาะ
แม่น แม่น
แม่นแม่น
ก็หาผสมกันเนาะ
แม่นอยู่
ผสมประสานกันทั้งสองคนก็คือว่าแหละ
คนจะมีรายได้ถือว่าดีแหล้วเนาะ
ต่างคนต่างมี
แม่นอยู่
น้อยก็เขามีรายได้เนี่ยก็ถือว่าโอเคกุ้มปากเนาะ
แม่นอยู่
แม่นแม่น
เป็นจังไดอยู่นำกันมาโดนแล้วก็มีแผนการไว้ว่าจังไดน้องเรื่องน้องเรื่องหยังนี่มีแล้วบ่จังได
มีแล้วบ่
ยังบ่อยาก
ยังบ่คิดอยู่
แล้วแต่เรา
ได้ยังบ่คิดยังบ่อยากได้
<laughs> แล้วแต่เราเสียนั่น
ทั้ง ทั้งอ้ายนี่แบบใดก็ได้มีก็ได้บ่มีก็ได้
แม่นมีก็ได้แล้วแต่ตามใจเราเบิดเลย
โอ้ก็บ่ได้บังคับเนาะ
อืมแต่เรา
บ่ ตามใจเราเราเป็นผู้เอาเราเป็นผู้ออกแล้ว <laughs>
เราเป็นผู้เจ็บเนาะอ้ายเนาะ
แต่ถือว่าอ้ายเพิ่นนี่ก็สุภาพบุรุษแท้ๆ
เออ
แบบคน
เลยเนาะ
เพราะว่า
ตามใจทุกอย่าง
อืมตามใจเลยเพราะว่าถามเราเราเราก็ตามใจเด้อบ่ได้ห้ามบ่ได้ว่าหยังอยากได้
บ่บ่ตามใจแล้วเรื่องนี้ก็ปึกกันชนสองคนเนาะ
แต่สาวศิลายังบ่ทันพร้อมเนาะยังอยากเฮ็ดงานก่อนเนาะ
อยากได้ก็เอาคันบ่อยากได้ก็ตามใจจังซี่นะ
อ๋อจ้ะ
หากหากในใน
เอ่อ
ก็
ในส่วน
ถ้า
ยังบ่อยากได้
ตัวอ้ายเด้ซะ
ฮะ
ในส่วนตัวอ้ายเด้ซะคิดคิดไปได้
ยังบ่อยากได้ยังอยากเที่ยวยังอยากหลิ้นอยู่
เรื่องตัว
โอ
อ๋อประมาณ
ยังอ้ยากหาเงินก่อน
คิดว่าประมาณจักปีสาวศิ
แม่นแม่นแม่น
อันนี้เรื่องส่วนตัวนี่ก็
ลาสิเอาเอา
บ่บ่ถูก
บ่แล้วแต่น้องเอาโลด
ยังบ่มีกำหนด
แล้วแต่เขาเนาะ
แล้วแต่น้อง
เท่าขึ้นมาลอยมาเองจังเอาเนาะ
แล้วแต่เจ้าภาพเพิ่นเลยมันเท่าไป
ได้ได้ได้ก็พอเบิดเนาะ
เนี่ยความเบิดเจ้าเจ้าภาพเพิ่นอย่างเดียวเพิ่นเจ้าภาพเพิ่นพร้อมก็เอาเลยบ่ยาก
จ้ะแต่โรงงานผลิตอย่างเดียว
เออ
บ่มีปัญหาเนาะเรื่อง
เฮาก็มีหน้าที่หาเงินให้เพิ่นใช้ก็พอให้เพิ่นเงินให้เพิ่นเก็บก็พอ
แม่นอยู่
โดยโดย
นั่น
เป็นจังไดอ้ายตอนอยู่คนเดียวกับตอนมีสาวสีดาเข้ามาในชีวิตก็ดีขึ้นบ่
มันก็ ดีขึ้นอยู่เด้ใครก็อยู่ผู้เดียวอยู่เด้
อืมดีขึ้น แม่นอยู่มีคนคุยคนเว้านำเนาะ
อืม แบบคือเห็นทางอ้ายนี่ก็หนุ่มขึ้นมัน
แม่น
หุ่นนี่เปล่งปลั่งขึ้นเนาะ ก็แต่มีสาวสีดาเข้ามาในชีวิตนี่เนาะสาวสีดาก็คือกัน
<laughs> แม่น เอาก็ช่วยกันดูแลช่วยกันดูแลชีวิตดิฉันด้วยผิว
แม่นเลย
แม่นคล้ายๆแบบว่าถือคู่กันแล้วเนาะ
โดยโดย
ไปตากแดดซุมื้อเด้เนี่ยไป
อื
แมบแมบแมบซุมื้อเด้
ม
เออ
โดยโดย
เอาก็ยังว่าคนมีความหักหัวใจก็กระชุ่มกระชวยสิวะเนาะเออ
แม่น มันก็แตกต่างกันแน่เนาะไอ้น้องเนาะ
แม่นอยู่
แม่น
คนที่บ่มีความรักก็มันก็เหี่ยวหุบเข้าไปอีกอย่างหนึง
แม่น แม่นก็คือสาวะกับสาวเมยมีความหักกันเลยเหี่ยว
แท้จริงก็ยังหนุ่มนะเนาะแท้จริงก็ยังหนุ่มยังน้อยกว่า
มันก็ยกขึ้นว่า
อ้ายเพิ่นนะเนาะ
เหี่ยว
นี่แหละอัน
อุกใจเด้เนาะ
เอฟซี เนาะอันนี้เด็กหนุ่มไทยกับสาวลาวสมบังที่ว่าจากช่องที่เคยมาเปิดใจมาก่อนเนาะ
เด้อ โดยโดย
แม่นแม่นแม่น
การบอก เอฟ ซี หลายคนว่าเปิดเปิดใจก็บ่เคยสมบัง
เออสมหวังแล้ว
ก็มีคู่สมบังกับสมบังเนาะฮักกันแท้อยู่นำกัน
เออพี่น้องกันเนาะ
สาวสาวะกับสาวเมยก็มา
ก็มี
ตอนนั้นมาถ่ายเลยเลยเนาะกับสาวสาวศิลาเนาะ
แม่นอยู่
โดย
แต่ตอนนี้ก็มาถ่ายอีกเทื่อนึงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เพราะว่ามาถ่ายตอนเพิ่นอยู่ใช้ชีวิตร่วมกันแล้วเนาะ
แม่น
โดย
ก็ได้ให้ เอฟ ซี เบิ่งตามความเคลื่อนไหวว่าจังไดไปฮอดไส
แม่น
มีมีแผนที่มีน้องมีนงแล้วบ่จังใดหั้นนะอยากพูดตัวนี้เนาะวันนี้
โดยโดยโดย
แต่ก่อนแต่ก่อนรุ่นรุ่นเรื่อง
อ้าย
ประมาณนี้แหละ
ความฮักกว่านี้เนาะ
แม่นแต่ก่อนรุ่นเดี๋ยวนี้รุ่นได้สิมีน้องมื้อใดแล้ววันนี้
แม่น
ว่าสิมีจักคนเด้ประมาณนี้แหละเนาะ
อ้ายก็บ่ได้ว่าหยังขอแต่ว่าเจ้าภาพเพิ่นเสียพร้อมจังไดเพิ่นจะเป็นเจ้าภาพเพิ่นเลย
อื ม
เออ
แต่อ้ายนี่พร้อมทุกอย่างเลยเนาะ
บ่อยาก
พร้อมทุกอย่างเสมอเลย
เสมอ อื ม
ก็
ก็
โดยโดย
ถ้าก็คือทางซาอุดีดาเราก็อยากหาก่อน
เออ
อยากทำงานเก็บเงินก่อน
ถ้ามีครบทุกอย่างแล้วค่อยเอาว่าซั่นซะ
เออ
โดย
เรื่องนั้นก็บ่มีปัญหาดอกเนาะเอามื้อใดก็ได้ดอกมันน่ะหาแม่น
แม่นอืม
อืม
ก็ได้มีเงินเนาะ
ความอยู่แม่น
นี่
ช่วงนี้กำลังเก็บกำลังโฮม
บ่ยาก
ยังบ่อยากได้
แม่นอีกอย่างก็คือธุรกิจหรือว่าเงินเฮาเดี๋ยวนี้มันก็เฟ้อหั้นนะหยังก็
อืม อืม
แม่นอยู่
แพง
โดยแม่นแหละ
ก็หาเก็บไว้ก่อน
เออเนาะ
แม่น
แม่นอยู่
แม่น
ทางอ้ายนี่ก็คือมาลาวนี่ก็กลายเป็นชิ้นแต่เนาะอ้ายเนาะ
เออ
ชินน่ะ
สิ้นแล้ว
สิ้นนะเพราะว่าเพิ่นเพิ่นก็จักก็ได้จักทางไปทางมาละ
อืม
สมมติว่าสาวสิดานี่มาประเทศลาวนี่ก็อ้ายก็บ่ต้องย้านตามถึงเนาะอ้าย
บ่
นี่
ฮู้ฮอดเดือน
ตาม ตามไปได้เบิด
สิไปอยู่ไสเซโนหม่องใดบ่
เพราะว่าเฮาเฮารู้จักช่องทางมาเนาะ
โอ
แม่น
เพิ่นก็
อืม้
โดยโดย
ตำรวจอยู่ด่านเพิ่นก็รู้จักเบิด
อืม
สาว
เห็นมาเพิ่นก็เออใหญ่มาแล้วเออเพิ่นรู้จักเบิด
เพิ่นฮักแรกๆเนาะก็
สาวสิดานี่นี่บ่ได้เด้อสาวสิดา
ให้ แม่น
งอนก็งอนกว่าอันเคาะประตูแล้วแหละบัดนี้
เพิ่น
ฮอดฮู้จักฮอดเดือนเด้อเนาะ
เนาะเออ เออ
เพราะว่าเคยไปเคยมาตำรวจเจ้าหน้าที่อยู่หั่นเพิ่นก็คุ้นเคยหน้าเนาะอ้ายเนาะ
แม่น
แม่น
เคยหน้าก็รู้จักกันเองเป็นพี่เป็นน้องกันไปเลยกับ
เพราะว่า
อืม
ตำรวจอยู่หั่นก็ได้
เพิ่นมาทุกเดือนว่าซั่นซะเนาะ
แม่น เล็กๆน้อยๆเพิ่นก็บ่ให้เสียเงินเด้
แม่นมาทุกเดือน
โอ
โอ
อืม้
มัน้ก็ให้ผ่านไปเลย
โดย
อืม
แต่ว่าแนะนำคนรู้จักกันแล้วก็แล้วไปเนาะ
แม่น แต่ที่แรกเสียหลายอยู่เด้
วันนี้เพิ่นดึงเลย
เสียหม่องละยี่สิบ สามสิบหม่องละร้อยละหยังไปอยู่เด้
โอ้โดย
โดย
มา
อืม
โดย
นี่จำเสียแต่ค่าบัตรก็
มาเลย
มาเลยเดียวร้อยเดียว
โอ้
จบ
<laughs> เพิ่มเพิ่มมันเอาอีกกันนี่นะโอ้
<laughs>
ค่ารถอยู่จอดไว้กับว่าเอา
คักเนาะ เออ
จอดที่
อืมโดย
แม่นอยู่เนาะ
อยู่เดือนหนึง
โดย
เอารถมาจอดไว้หันบ่อ้าย
ก็จอด จอดไว้หั่น
คุ้นเคย
อืม
จอดอยู่การด้าน
แล้วก็เพิ่นก็คืนกำไรให้อ้ายเนาะ
โดย แล้วก็เสียค่ารถนี่คืนละเท่าไหร่อ้าย
เคยมาแล้ว บ่ได้เสีย
บ่ได้เสีย
อ๋อบ่ได้เสียเนาะ
บ่ได้เสียจักบาท
ก็มียามบ่รปภเผาบ่
มันมีฮอดสี่ทุ่มเพิ่นก็ปิดด่านเลยบ่มีผู้เข้าไปหั่นเลย
โดยโดยโดยเป็นเป็นลาน
อืมโอเคเนาะ
อืม
จอดเนาะ
ด่านจอดจำ
โดยโดย
อืมลานจอด
บ่แม่นสี่ทุ่มเนี่ยเพิ่นก็มีเวรมีหยังอยู่ดอกเพิ่นก็มีรปภเพิ่นอยู่
โดย
โดย
แล้วปิดแบบนี้ผู้เข้าไปหาบ่ได้ดอกเนี่ยปิดปิดด่านก็แล้วเลย
โดยโดย
แบบฮอดสี่ทุ่มเลยแม่นบ่มีคนนอกเข้า
โดยโดย
บ่
โดย
ก็มีหม้องฝากรถก็อยู่ไกลๆเติบเนี่ยแต่ว่าบ่ฝากหรอกแต่ว่ามัน
อ๋อ อยู่หั่นก็บ่บ่มีไผเอาดอกเนาะอ้ายเนาะ
มันก็สิแพงกว่า อยู่นี่ก็แฮ่งปลอดภัยดีคือกันเพราะว่า
แม่นอยู่
ใกล้เจ้าหน้าที่เนาะ
มันมี
ก่อนสิเข้าร้านได้ก็ต้องผ่านเจ้าหน้าที่ขึ้นก็มีแล้วกล้องวงจรเนาะ
แม่นสิเข้ามาด่านก็บ่ได้เขาจอดปิดด่านน่ะเด้เข้า
โดย
แม่น
บ่ได้เลย
แม่นอยู่
รถเขาก็ออกบ่ได้
<laughs> ก็คือมาแบบนี้ทั้งลูกทั้งหยังก็ฮู้บ่อ้าย
เอาลูกก็ฮู้
รู้อยู่
โอ
อืมก็ได้บอกเพิ่นเนาะ
้ได้บอกเพิ่นแล้วเนาะ
เอายามมื้อแลงก็สิไป พาแม่ไปจำบัตรกันเด้อ
อืม
แล้วก็จ้า
โดย
ทั้งลูกนี่ก็คือสีอกดีใจทั้งได้ทั้งอาพ่อเป็นพังเป็นพามีคนดูแลเนาะ
เข้าใจแล้วลูกเต้าก็ได้บ่มีหยังบ่มีคือผู้อื่น ผู้อื่นกันมาเนี่ยกับ คือว่าเนี่ยเนาะ
โดย
คนบ่คือกันอันนี้มันก็ บอกกับลูกกับเต้าแล้วจังมา
หลายคนหลายในคิดไอ้เนาะ
ดีบ่
ถามเราเอาเราไปนั่นมา
แบบเพิ่นก็นับถือก็เอิ้นแม่
เจ้าสิว่า
เอิ้นเจ้าศาสนา
ลูกเจ้าของบ่แม่น
ยาย
เอิ้นยาย
อืม
แต่เพิ่นอายุน้อยกว่าเจ้าบ่คือใหญ่กว่าเจ้า
ลูกสาวหลาน สามสิบสี่สามสิบห้าน่ะลูกสาวหลาน
แต่ว่าหากเพิ่นเอิ้นในนามมันพ่อเพิ่นก็ต้องเอิ้นยายเนาะ
ย้ายไปทาง
พาลูกพาหลานขึ้นห้องพาลูกขึ้นห้องเนาะ
โดยโดย
อืม
เขาก็บอกอยู่เขาหักพอเขาเขาก็หักเขา
แม่แม่แม่เพราะว่าเพิ่นก็คือทาง
สู่คนสู่ให้เกียรติกันอ้ายเนาะ
แม่ก็คือทางทาซิดาแล้วก็ได้เบิ่งแยงคือพ่อเด้ก็หักเลยเนาะ
เขาแห่งดีแล้วลูกเต้ามีผู้ไปดูแลพ่อนำซอย
ก็คือไปอยู่ทางบ้านอ้ายก็ดีอย่างหนึ่งบ้านบ่ได้เช่าบ่ได้หยังเนาะอ้ายมีแต่ซื้อแต่แนวกินเนาะสาวศิลาเนาะ
น่ากินแต่ว่าน่ากินซื้อตลอด
แม่ที่ใช้คือกัน
ที่ใส่คือการบ้านเฮาคือการเรื่องซื้อนี่เนาะถ้าบ่ซื้อก็บ่มี
ยังมีบ่อนหาอยู่
แต่ข้าวน้ำซ้ำปลาได้สะอ้ายได้ซื้อบ่อยู่พุ่นน่ะ
บ่เอา
เขา เขาก็ยุบางเทียมาเอาผีไปกินอยู่พุ่นก็มีอยู่มันนั่นแข็ง
ก็เลยใครดอกอ้ายขึ้นมาลำหน้าไว้หรือว่ามาช่วยไม่เท่าเนาะก็เอาไปกินเนาะอ้ายเนาะ
เพิ่นก็มาเรื่อยอยู่
เพิ่นก็สีให้อยู่บ่เท่า บ้านนี่สิบ่ดอกหวันมันยังได้หลาย
เอาเมื่อฉันคือว่าบ่ได้หลายบ่เอาเมื่อหลายว่าซั่น
บ่มันกินสองคนบ่ยันหมดกินกับปานนั้นมันยังได้หลายอยู่ในเฒ่าเสียให้แม่เฒ่าเพิ่นเอาให้สองสอบ
ขายเอาเงินนะ
ก็ยังได้หลาย
เพราะว่าขึ้นมาเดือนละเทื่อบ่เบิดดอกมาอีกบัดหน้าก็จังเอาเมื่อเนาะสาวศิลา
นั่น
เจ้านาก็บ่
สั้นก็บ่เขียวนะก็เอาอันผักเอาข้าวใหม่เลยซะจังแซ่บเนาะจังกินเนาะ
เรื่องนี้บ่มีปัญหา สมมุติว่าสาวศิลาไปเฮ็ดงานนี่ก็ห่อข้าวไปบ่
บ่
ไปกินน้ำเพิ่น
เพิ่นเลี้ยงเพิ่นซื้อให้กิน
โอ้อันนั้นสาเหตุที่ว่ามันเข้าบ่เบิดง่าย
นั่นแหละทางอ้ายได้ซะ
คือซื้อกินน้ำทั้งเหรอ
อ๋อมีหยังก็กินไปเนาะ
ลูกค้าก็เจ้าบื้อลูกค้าเจ้าก็เจ้าก็หาให้กินพร้อม
แสดงว่ากินข้าวกินน้ำนี่คือยำมะแดงบ่ห่วมกัน
อืมยำแรงห่วมกัน
ได้กิน
เท่านั้น
ก็ตอนเช้า
เออกับตอนเช้าตอนเที่ยงคือว่ากินไปกินมัน
โอ้
ไปกินมัน อันนี้ก็ไปส่งขนมแล้วก็บ่มีเวลากินก็กินกระตอกกระเจียวไปก็แล้ว
โดยยามเที่ยงเนาะ
โดยโดยโดยโด
พอย ไปเผามาหาน่ะมันสิเกินเวลา
ขาดมาได้เลยนะ ต้องเติมความบานตลอดนะเนาะ
เกินเวลาบ่ได้
เกินเวลาเลยมันเช็คได้เนาะอ้ายเนาะเช็คบ่เดี๋ยวนี้
เช็คน่ะ
ติดสายพอแห้งแล้วเนาะอ้ายเนาะ
ค่ะกูย่อยไปได้สิบึกซีสิบ่เคลียร์กันเป็นไงนะ
เรียนอยู่
โอ้เหือแตกเลยเนาะ
เสียแตก
อ่อนเนาะมื้อนี้เนาะ
นอนเอา
ฝนสิตกห้ำมาจากมื้อนี้เนาะ แต่มีอยู่บ่อ้ายทางแบบว่าสมมติว่าวันหยุดวันหยังชวนกันไปกินเดทข้างนอกข้างหยังแบบ
ที่มีอยู่ดิ
นั้นน่ะ
มีอยู่
มีอยู่เนาะ
กินหมูกระทะกับไปกิน
ไปเรื่อยอยู่เนาะ
ไปเรื่อยอยู่หรอก
ไปชวนกันไปเรื่อยไปกินข้างนอกอย่างกัน
โดยโดย
อืม
คุยกันตาม
เออ
คู่ฮักธรรมดาเนาะ
เออไปกิน ชวนพี่สนองไปกินน้ำไปสนองไป
อื ม
เดี๋ยวก็ไปสองคนก็ไป
โดยโดย
<laughs> มันคำลาเลยเนาะเออ
คือสิมีความสุขกันเนาะเนาะ
แม่นโอ้ยเนาะ
โดยโดย
อืม
ก็ถือว่าชาตินี้ถือว่าโอเคนะเนาะ
โอเคแล้ว
ว่าว่าทั้งชาติด้วยว่าซั่นๆเนาะ
เนี่ย
ทั้งอ้ายก็ดีใจว่าที่มีช่อง
เลย
YouTube ที่ว่าหาเมียให้อ้ายจนจนได้นี่
ก็ เออดีดีดีจะมาบ่ลืมบุญลุ่มขึ้นเพิ่นกับมาเที่ยวมาเล่นน้ำเพิ่นก็
โดย
คำมีกับคำมาก็ต้องได้บอกยูทูบเบอร์เนาะเพราะ
โทรบอกแม่น
โดย
แม่น
ว่าขึ้นก็ได้ผ่านช่องยูทูบเบอร์ขึ้นก็ได้แบบ
อืม
แม่น
สร้างความสุขให้ขึ้นเนาะ
โดย สั่งความสุขให้เพิ่น
อืม <laughs> คำว่ามี YouTube จะได้เจอกันอยู่บ่เนาะ
บ่ได้เจอบ่มีพอนาคไว้เจอกันนี่ดี
คือ
แม่นแม่นแม่นนั่นแหละ
แล้วคนอยู่ไกลกันมาแฮงอะเนาะ
มันอยู่ไกล
เลยเลย
บ่รู้ว่าสิหาติดต่อกันไปทางไหนได้ติ
เลย
คือว่า
โดย
เพิ่น อืมพนุทางหุ่นเพิ่นว่าสิมาอยู่นำมันสิมาบ่หยังวะ
ก็
ขับรถปืดๆอยู่พุ่นมันสิมาบ่
อื
ทาง
หยังวะ
ม
อ้ายนี่กลัวสิสมบังนี่ก็เนาะอ้ายเนาะก็
อืม
บ่แม่นง่ายกว่าจะได้มาเจอกับสาวศิลานี่ก็เนาะอ้ายเนาะผิด
อืมแม่น
ผ่านร้อนผ่านหนาวไม่ง่าย
พลาดมา ผ่านน้อยผ่านนาวมาตลอด
แม่น
โดย
อืม
ไม่ใช่ว่าคุยปุ๊บไล่ปั๊บแล้วได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
มันมันยากอยู่เด้กันนะก็
โดย
แม่นอยู่
สิเข้าใจกันเนาะ
แต่ก็ขึ้นกับใจเพิ่นแน่เนาะ
อันนี้บัดคุยกันแล้วลงถือคอกันด้วยบัดนี้เนาะ
โดย
โดยโดยโดย
อันอนุญาตไผไผบอกหักกันก่อนอาจแต่เบื้องต้นนี่
อืม
ผู้ใด
ผู้ใดเฮ้ยสาวศิลาอายบ่ จักสาวศิลาบ่
ไปไปดิเนาะเออไปก็ไป
โอ้ทางอ้ายเพิ่นพ่อพี่น้องไปบอกรักฮักก่อนครั้งแรกเนาะ
เออ
อืมเพิ่นก็ยอมรับมาแล้ว
เพิ่นก็เป็นลูกผู้ชายเพิ่นต้องบอกก่อนเนาะเป็นสาวศิลาก็มักเป็นมักมักกับบ่กล้าแล้วเนาะสาวศิลาเนาะใครสิไปบอกฮักก่อนเนาะเสียหน้าเนาะสาวศิลา
เออ
แม่นแหละถ้าต้องอดเอาเลยเนาะเออ แต่คิดมาก็อดเอาแล้วว่า
พี่น้องเอ้ย
อืมกับมวลชื่นโฮเซลกันเมื่อนี้เนาะ
โดยมื้อนี้ก็เจอกัน
โดย
ก็ได้เจอเป็นอันนั้นเพราะว่า
ทั้ง สุดทั้งทีมพ่อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
เพิ่นมาก็เลยได้อัปเดตให้ทาง เอฟ ซี เบิ่งอีกเนาะ
โดย
กะบัดนี้ก็ให้ทางอ้ายเพิ่นพักผ่อนบัดนี้เนาะ
โดย
โดยแม่ละ
กะมื้อใดอ้ายสิเมื่อเนาะ
ก็
จักสองสามวัน
สองสามมื้อนี่
อืม
อยู่สักก่อนจักหน่อยพักผ่อนกันเนาะ
อืม อยู่พักผ่อนจักหน่อย
โดยโดยโดย
โดย
แล้วก็ทาง
หมุนหมุนก้นปิ่นอยู่นำงานพุ่นแหละ
อยู่รถหลายก็บ่ได้เด้ลูกค้าว่าสิถามหา
โดย
อืม
แม่นอยู่
แม่นละแม่นแม่น
ก็ยังว่าอยู่ได้สั่งลูกค้าแล้วบ่มานี่เนาะ
ไปทางไหนเด้แด้เนาะ
อืม
โดยอ่ะอ่ะสาวว่าระยะห่างเนาะ
ให้เพิ่นพักผ่อนซะบัดนี้เนาะ
อืม
พักผ่อน
เพิ่นก็
โดย
ก่อนเถอะเนาะ
มากำลังมาฮอดเฮากะสิได้ขอตัวจบคลิปซ้ำนี้เจอกันในคลิปหน้าคลิปใน
อืม
โดย
เพิ่นแหละบัดเพิ่นมาหลายเทื่อหลายที่เพิ่นแหละเนาะ
โดย
สาววาสนากับทีมงานก็สิขอตัวซ้ำนี้เนาะสาวศิลาเนาะน้องง่ายเนาะ
โดย
โดย
อ้าย
เออ
โดย
จันบัน
โดยโดย
โดยสบายดีเนาะ
สบายดี
โดย
ว่าดอกของ